อ่าอันนี้เราจะไปวิ่งครับที่ Solar Track นะครับโอเค Thailand อันนี้ครับมากับเปรมครับนี่ครับเปรมคุง นี่เป็นวันที่สองของเปรมคุงนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกัน เราจะต้องลดครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน เดินไปเลย เออ สองรอบไหมวันนี้ ฮะ เดินไปเลยพี่โยเดินตาม เนี่ยครับอันนี้ Solar Track ครับ ของสี่ของโซ อ่าวันนี้พาเปรมนะครับน้องเปรมเปรมคุงมาเดิน มาเดินครับมาออกกำลังกายดีกว่าเล่นเกม <laughs> นี่ครับภาพบรรยากาศอ่า นี่ครับ ภาพบรรยากาศ นี่ อันนี้เดินตามหลายอ้วนอยู่ครับ วันนี้มันเป็นวันที่สองละ เปรมบอกว่า วันนี้รอบเดียวเหมือนเดิมแหมเราก็นึกว่าจะสองรอบไม่เอาสองรอบอ่ะ สองรอบอ่ะ สองได้ปะ สองนะพี่โอจะได้ พี่โอได้เดินเป็นเพื่อนนะเดี๋ยว เดินเป็นเพื่อนไปแค่ครึ่งหนึ่งนะ ฮะเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่ง พี่จะวิ่งแล้วนะ สองรอบไปนะ รอบครึ่งกันอะ ได้ปะ ฮะ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจักรยานนะครับ จักรยานจะ วงในนะครับอันนี้เดินก็จะเดินกับวิ่งก็จะเป็นวงนอก แซงแซงแล้วครับนี่แซงอ้วนแล้วไอ้อ้วนเร่งโอ้โหอ้วนไม่ให้แซง นี่ครับโอ้โหวันนี้ไนกี้มาเลย เป็นไง รู้สึกไงบ้างครับ ฮะ
Guys.
<laughs>
สลับเดียว
วันนี้
สลับเดียว
กลับไปจะกินอะไร ฮะ กินอะไรดี <laughs> เมื่อวานให้กินอกไก่สองอกครับเซเว่น วันนี้ก็จะให้กินอกไก่กับไข่สองฟองโอเคไหม ฮะกินสลัดได้ไหม หรือไม่ได้สลัดไม่อิ่มเนาะ Solar Track แหล่งพลังงานพลังแสงอาทิตย์นะครับ อ่านี่เป็นไฟฟ้าเอกชน คุณนะครับ Solar Track Thailand ที่ ให้สถานที่ดีๆบรรยากาศดีๆนี่ครับ ให้สถานที่ให้เราได้ออกกำลังกาย โอเค มาดูกันครับว่าผมจะวิ่งยังไง เมื่อเปงคุงเดินตลอด นี่นะครับ ผมก็วิ่งแซงไป <laughs> วิ่งแซง แล้วก็วิ่งกลับมารับ <laughs> โอเคไหม ดีปะ แล้วก็วิ่งกลับมารับ <laughs> ทำอย่างเงี้ยตลอดเลยครับ ไม่นั้นเดี๋ยวน้องผมไม่มีเพื่อนวิ่ง ใช่ปะ ใช่ปะ ไหวไหม ไหวไหม ฮะ สู้เขา เพื่ออกไก่วันนี้และไข่ต้มสองฟอง และน้ำอีกต้องกวดเราต้องกินให้หมด <laughs> แน่นอนนะ นี่ครับเป็นคุงเริ่มเหนื่อยแล้วครับ ไกลแล้วไกลครึ่งรอบแล้ว ไกลครึ่งรอบแล้วไกลครึ่งรอบไกลครึ่งรอบแซงแล้วไกลครึ่งรอบ พุ่งชน อย่ายอมแพ้ เป็นไรครับ เหนื่อยเหรอโอ้ย จะไปลมไหม ฮะจะไปลมไหม <laughs> วันนี้ไข่ไก่สามฟองเลยปะ สามฟองดีปะ
อ่าก็ได้
จริงเหรออกไก่หนึ่ง ไข่ไก่สามโอ้โห
สองก็ได้
สองแล้วกันเนอะ แล้วเดี๋ยววันอื่นค่อยเป็น อกไก่กับสลัดได้ปะ แน่นอนมาก เราต้องชนะนี่ถึงบ่อน้ำนะครับ สวยงาม คล้องมาครับก็ต้องเอาไว้ตรงแขนเนี่ยนะครับ แล้วเหรอ
ก็เหลือ
นี่ครับอันนี้ถึงตรง วงแหวนแล้วนะครับ กลับบ้านเลยไหมออกรั้วไปเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวเปรี้ยววิ่งไปก่อนนะ ฮะเปรมก็เดินไปนะ โอเคปะเปรี้ยวเอาสองรอบเปรมเอาสองรอบปะ รอบเดียวโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วไปนั่งรอตรงนู้นนะที่เดิม พอแล้ววันนี้แค่นี้พอ สองรอบพอครับวันนี้